สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมวยจะมาทำข้าวคลุกน้ำพริกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ กินกับผักแล้วก็มีทอดหมูสามชั้นจ้า ไปทำทอดหมูสามชั้นกันเลยค่ะ ก็มาหั่นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปหมักด้วยผงปรุงรสแล้วก็ซอสแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ หลังจากนั้นก็ไปทอดจนกรอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็คือทำตามสะดวกเลยค่ะ แม่ก็จะไปแบ่งกับน้องซันคนละครึ่งนะ แล้วเราก็จะนำข้าวมาคลุกกับน้ำพริกของเรานะคะ เป็นน้ำพริกนรกปลาย่างนะคะ ทอดหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ทุกคนเคยเป็นแบบเราไหม บางวันก็คือแบบไม่อยากทำอะไรเลย อยากอยู่เฉยๆ เขี่ยโทรศัพท์ แล้วก็รู้สึกว่าหมดไฟ นอยๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คือทำหน้าที่ทำอาหารให้ลูกให้สามีเหมือนเดิม ทุกอย่างทำเหมือนเดิม แต่แค่แบบรู้สึกว่าเอื่อยๆอะค่ะ กลับมาที่เมนูอาหารของเรานะจ๊ะ ก็จะได้ซุปหน่อไม้มานะคะ ถุงละ 10 บาท ตลาดเช้าจ้า คุณพี่จ๋า แซ่บเหมือนกันนะว่าไม่ได้ ผักก็จะเป็นแตงกวากับมะเขือพวงนะคะ ถ้าภาษาอีสานบ้านแม่หมวยก็จะเรียกว่าบักแข้งนะแม่จ๋า บักแข้งขมอำลำดีเนาะ ถ้าคิดเมนูไม่ออกแม่หมวยก็จะกินแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีน้ำพริกก็จะใช้แค่น้ำปลา ผงนัว แล้วก็พริกป่น บีบมะนาวนิดนึงก็คือเรียบร้อย กินกับอะไรก็ได้ ไข่เจียวก็ได้ ไข่ดาวก็ดี ก็คือไม่มีไข่เจียว ไม่มีไข่ดาว ไม่มีหมูทอดก็กินได้เหมือนเดิมค่ะ เป็นคนที่ชอบกินข้าวกับผักกับน้ำพริกมาก มารีวิวชีวิตวัย 29 ย่าง 30 ของแม่หมวยนะคะ ทุกคน หลังจากกัดฟันต่อสู้กับป๊าป๊ามานานประมาณ 6 ปีนะคะ ตอนนี้งวดรถยนต์ของเราอีกหนึ่งงวดก็จะหมดงวดแล้วค่ะ แม่หมวยก็จะมีรถเป็นของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นน้องหมูแดงนะคะ ก็จะหมดงวดเหมือนกันจ้ะ มาร่วมยินดีกับแม่หมวยกับป๊าป๊านัดด้วยนะคะ แล้วก็ประมาณสิ้นปีแล้วก็ต้นปีหน้าหนี้สินทั้งหมดที่เรามีก็จะปิดจบกันแล้วทุกคนค่ะ ดีใจมากๆเลย แค่คิดก็มีความสุขก็ฟินแล้ว แต่ว่าก็จะเหลือตัวบ้านนะคะ จะผ่อนไปจนว่าน้องซันบวชแน่นอนเลยค่ะ มันยาวนานพอสมควรเลยค่ะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครเลยนะคะ แม่หมวยกับป๊าป๊าก็ทำงานซื่อสัตย์สุจริตต่อสู้กันมายาวนานนะคะ เขาบอกว่าเวลาให้ดูคนนะ อย่าไปดูตอนที่เขาสำเร็จนะคะ ให้ดูตอนเขาหาว่าเขาลำบากแค่ไหน ล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนนะคะ ไม่เคยมีเงินเก็บสักเดือนนะคะ ก็คือใช้จ่ายหมุนเวียนภายในครอบครัว เดือนชนเดือนตลอดนะตัวเองจ๋า ยังไงก็ต้องขอบคุณป๊าป๊านะคะ เพราะว่าป๊าป๊าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เข้มแข็งและแข็งแรง นำพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะ ถ้าคนในครอบครัวไม่สามัคคีกัน แม่หมวยมองว่ามันก็ยากที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะ ที่ออกมาพูดก็ไม่ได้เป็นการอวดแต่อย่างใดนะคะ ก็แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์และรีวิวความเป็นอยู่ของเราว่าเป็นยังไงนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ บางคนทักมาคุยกับแม่หมวยบอกว่าเหนื่อยและท้อเหลือเกิน เป็นมนุษย์แบกภายในครอบครัว แม่หมวยอยากบอกว่าเราอ่ะไม่ได้เหนื่อยเพียงคนเดียวเพียงในโลกนะทุกคน ทุกคนเหนื่อยเท่ากันหมด ภาระหนี้สินต่างๆ ก็คือเยอะทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะต่อสู้และอดทนฝ่าฟันไปได้สักเท่าไหร่ แต่อยากเป็นกำลังใจทุกท่านเลยนะคะ มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆ และต้องดีขึ้นทุกวัน คิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วพลังบวกจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรานะ ไม่มีใครมีความสุขได้ตลอดเวลา และก็ไม่มีใครมีความทุกข์ได้ตลอดเวลาเช่นกันนะคะ ในชีวิตของเราก็จะมีทุกข์มีสุขปะปนกันไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเรานั้นจะผ่านไปได้ยังไง อยากเป็นกำลังใจทุกท่านเลยนะ สู้ไปด้วยกันนะคะ สู้ไปด้วยพละกำลังกายแรงใจของเราที่มีนะคะ ยืนให้ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ คนที่ว่าจะจริงใจและซื่อสัตย์ต่อเรา ก็มีเพียงตัวเราเท่านั้นนะคะ แม่หมวยก็ไม่ใช่คนที่ดี 100% นะคะ แต่ก็มั่นใจเหมือนกันค่ะว่าไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใคร ไม่เคยโกงใครแน่นอน ทำมาหากินสุจริต อันนี้ยอมรับได้เลยว่า 100%
หากใครชอบคลิป
นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยและครอบครัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า